จะเป็นยังไงถ้าคุณคืออดีต CIA บ้าระห่ำที่ถูกส่งตัวไปทำภารกิจช่วยเหลือลูกสาวประธานาธิบดีบนยานอวกาศที่ล้ำสมัย ซึ่งเป็นที่คุมขังอาชญากรสุดอันตรายกว่า 500 คน สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Lockout แหกคุกกลางอวกาศ เป็นหนังในปี 2012 ก่อนจะไปรับชมผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ในปีคริสตศักราช 2079 พระเอกของเรา สโนว์ อดีต CIA ฝีมือดีแต่บ้าระห่ำและยังชอบกวนตีนชาวบ้าน ได้ถูกจับกุมและโดนสอบสวน โดยเจ้าหน้าที่สกอตแลนด์กล่าวหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับ ในข้อหาฆาตกรรม CIA ผู้พันแฟรงค์แต่สโนว์ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และเขายังเล่าว่า แฟรงค์ไม่ไว้ใจคนในหน่วย จึงให้เขาตามไปสมทบ เมื่อไปถึงที่ เขากลับโดนจู่โจม แต่เขาก็จัดการกับพวกที่จะฆ่าเขาได้ ระหว่างนั้นเขาได้รับโทรศัพท์จากเมธให้ออกมาจากที่นั่น เราถูกหักหลังพวกมันตามล่านายอยู่ แล้วสโนว์ก็ได้พบกับแฟรงค์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่แฟรงค์จะตาย เขาให้สโนว์เก็บไฟแช็กของเขาไว้ พร้อมกับย้ำว่าอย่าให้พวกมันได้กระเป๋าไป สโนว์หนีออกจากที่นั่นพร้อมกระเป๋า และยังโดนหน่วยงานไล่ล่า เมื่อมาถึงสถานีรถไฟที่นัดหมาย สโนว์เห็นเมธอยู่บนรถไฟ จึงโยนกระเป๋าเข้าไปยังรถไฟได้สำเร็จ เมธจึงได้มันมา แต่สโนว์ก็หนีไม่รอดและถูกจับกุมตัวมาที่นี่ และสโนว์ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นคลิปวิดีโอ เหตุการณ์ตอนที่เขายิงผู้พันแฟรงค์ยังไงซะสโนว์ก็ไม่ยอมรับอยู่ดี แล้วเจ้าหน้าที่อีกคนก็โผล่เข้ามา แฮร์รี่ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของ CIA เหมือนกับแฟรงค์ สโนว์จึงไว้ใจและแอบเขียนชื่อของเมธให้กับแฮร์รี่ไป แฮร์รี่ก็เข้าใจได้ทันทีว่าสโนว์ต้องการอะไร แล้วทั้งคู่ก็แกล้งจบบทสนทนาแบบเนียนๆ แฮร์รี่ก็แอบสั่งคนให้ตามรอยของเมธได้ทันที ทางด้านเมธได้นำกระเป๋าไปเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์ในชานชาลาแห่งหนึ่ง แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดทำให้เขาถูกตำรวจจับกุมตัว ในเวลาเดียวกันนางเอกของเราเอมิลี่วอร์น็อกลูกสาวประธานาธิบดีได้เดินทางไปยังอวกาศ เพื่อปฏิบัติภารกิจเพื่อมนุษยธรรม บนยาน MS-1 ยานอวกาศที่ล้ำสมัย ที่อาชญากรสุดอันตรายกว่า 500 คน ถูกคุมขังเอาไว้ในสภาวะจำศีล แต่เอมิลี่เห็นว่าการแช่แข็งส่งผลข้างเคียงต่อนักโทษ เยื่อหุ้มสมองที่เสียหายจะเกิดโรคสมองเสื่อม วิกลจริต และเธอยังเชื่อว่าที่นี่ใช้นักโทษเพื่อเป็นหนูทดลอง ผลกระทบของร่างกายในการสำรวจอวกาศ พัสดีจัดให้เอมิลี่พูดคุยกับนักโทษ แต่ห้ามทุกคนพกอาวุธเข้าไปภายในห้องสื่อสาร แต่ฮอกผู้ติดตามของเอมิลี่ก็แอบซ่อนปืนของเขาไว้ที่ขากางเกง แล้วเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อไฮเดลนักโทษคนแรกที่เอมิลี่สัมภาษณ์ได้แอบขโมยปืนของฮอกจัดการกับทุกคนในห้องและยังทำให้เกิดการระเบิด แถมยังยิงเอมิลี่ที่ขาจนได้รับบาดเจ็บ ไฮเดลไล่ตามเอมิลี่ไปจนถึงห้องควบคุม และบังคับให้เจ้าหน้าที่เปิดห้องขังเพื่อปล่อยตัวนักโทษทั้งหมดออกมา เมื่อตื่นจากภาวะจำศีลเหล่านักโทษก็เข้ายึดยานและจับทุกคนในยานเป็นตัวประกัน ไฮเดลบังคับให้เจ้าหน้าที่เปิดระบบปืนป้องกันตนเอง และยิงถล่มยานป้องกันอวกาศของ LAPD สถานีตำรวจวงโคจรต่ำในอวกาศทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน MS-1 รู้ถึงประธานาธิบดีที่อยู่บนโลก พวกเขาจะส่งหน่วยจู่โจมเต็มรูปแบบขึ้นไปที่นั่น แต่แฮร์รี่เสนอว่าเอมิลี่อาจจะไม่ปลอดภัย นอกจากจะส่งมือดีไปแค่คนเดียว พร้อมคำสั่งเฉพาะกิจให้ช่วยเหลือเอมิลี่ออกมา และคนคนนั้นก็คือสโนว์ในตอนแรกสโนว์ก็ปฏิเสธ แต่เมื่อแฮร์รี่ส่งซิกให้กับสโนว์ว่าเมดก็อยู่ที่ MS-1 เช่นกัน สโนว์จึงตัดสินใจรับงาน แล้วทั้งหมดก็เดินทางไปยังสถานีอวกาศ แฟรงค์ต้องการจะเจรจา และส่งคนขึ้นไปยัง MS-1 ซึ่งตอนนี้อเล็กหนึ่งในผู้ต้องขังที่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์และยังมีภาวะผู้นำเป็นคนควบคุมสถานการณ์และเป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง การเจรจาเป็นไปได้ด้วยดี อเล็กจะส่งมอบตัวประกันเป็นผู้หญิงที่บาดเจ็บ ซึ่งก็คือเอมิลี่นั่นเอง แต่ไฮเดลมันไม่ยอม มันบอกว่ามันจะเอาเธอไว้เสียบ มันจึงยิงตัวประกันอีกคน และบอกว่าก็นี่ไง คนบาดเจ็บเอาตัวไปดิ เวลาเดียวกันสโนว์ก็แอบขึ้นยาน แต่ก็มีนักโทษรายหนึ่งเห็นเข้า และรีบบอกกับอเล็ก อเล็กก็รู้ว่ามันเป็นกับดัก จึงยิงคนที่มาเจรจาทิ้งในทันที แล้วเขาก็สั่งให้ไฮเดลทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง โดยการไปไล่ล่าคนที่แอบขึ้นมาบนยาน เมื่อไฮเดลออกไป ก็มีนักโทษคนหนึ่งมาถามว่าทำไมเราไม่ฆ่าไอ้หมาบ้าวิปริตนั่นซะ อเล็กก็ตอบว่าเพราะมันดันเกิดมาเป็นน้องชายของฉันนะสิ แล้วอเล็กก็เหลือบไปเห็นบัตรประจำตัวของเอมิลี่ เขาจึงรู้ว่าเธอคือลูกสาวของประธานาธิบดี ทางด้านฮอกที่พยายามต่อสู้กับนักโทษเพื่อจะพาเอมิลี่หนีไป แต่ก็พลาดท่าและกำลังจะโดนยิง สโนว์ก็มาเจอเข้าโดยบังเอิญจึงช่วยเอาไว้ แต่เอมิลี่ดันไปทำร้ายสโนว์และหนีไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งฮอกก็ทำลายระบบปลดล็อกประตู แต่กลับทำให้ระบบควบคุมไนโตรเจนล้มเหลว ทางด้านอเล็กที่ตามมาได้ให้คนไปตามวิศวกรเพื่อมาเปิดประตู ใครที่ทำไม่ได้หรือขัดขืนก็ยิงทิ้งในทันที ทั้งฝั่งแฮร์รี่ได้บอกกับสโนว์ว่าเอมิลี่กำลังจะแย่ และให้สโนว์รีบไปช่วยเธอทางช่องลับ เพราะเธอเริ่มขาดอากาศหายใจฮอกก็ยอมสละชีวิตตัวเอง เขายิงตัวตายเพื่อให้เอมิลี่มีออกซิเจนต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง สโนว์เข้ามาในห้องได้สำเร็จและรีบพาเธอออกไปจากที่นั่น ทางด้านอเล็กที่เปิดประตูได้แต่กลับไม่พบใคร เขาได้ยินเสียงวิทยุสื่อสาร จึงให้เจ้าหน้าที่ปิดระบบและป้องกันการสื่อสารทั้งหมด ตอนนี้สโนว์ต้องพึ่งตัวเองแล้ว สโนว์ก็พาเอมิลี่มาทำแผลและห้ามเลือด เธอขอให้เขาช่วยเหลือตัวประกันทุกคนบนยาน แต่สโนว์ก็บอกว่าเขาได้รับคำสั่งให้ช่วยเอมิลี่เพียงคนเดียวเท่านั้น และให้แผนที่ยานหลบหนีกับเอมิลี่ไป ส่วนเขาจะไปตามหาเพื่อนของเขาก่อน เวลาเดียวกัน อเล็กได้ส่งสัญญาณภาพเอมิลี่ไปยังทุกส่วนของยาน เพื่อให้นักโทษทุกคนตามหาเธอ สโนว์คิดแล้วว่าเธอคงไปไม่รอดแน่นอน จึงให้เธอตามเขาไปด้วย แต่ต้องปลอมตัวให้เธอก่อน ทั้งเปลี่ยนชุด ทั้งใช้จาระบี น้ำมันเครื่อง ขี้บุหรี่ ย้อมผมให้กับเอมิลี่ แต่เธอก็ไม่ยอม สโนว์ก็จับเธอขยี้หัวในทันที และยังเพิ่มรอยฟกช้ำบนใบหน้า ด้วยการต่อยเข้าไปที่เบ้าหน้าของเธอไปอีกหนึ่งหมัด พระเอกอะไรวะ เถื่อนชิบหาย สโนว์กับเอมิลี่ก็ไปยังแคปซูลของเมดแต่เมดไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว พวกเขาก็เจอกับเมดที่ทางออกโดยบังเอิญ แต่ตอนนี้เมดมีอาการสมองเสื่อมและเสียสติไปแล้ว เป็นผลมาจากการโดนแช่แข็ง ซึ่งจะเกิดขึ้นกับนักโทษบางคน เอมิลี่ก็บอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน สโนว์พยายามถามถึงกระเป๋า แต่เมดก็พูดว่าอยู่ในกางเกงของฉัน อยู่เนียน สตูทูบู เอาสบู่ไปถูหมู เมดพูดวกไปวนมา จับใจความไม่ได้เลย และพวกนักโทษกำลังจะบุกเข้ามาพอดี ทั้ง3จึงต้องรีบหนีไปก่อน แต่จู่ๆ MS-1 ก็พุ่งเข้าชนกับสถานีอวกาศทำให้ห้องที่พวกเขาอยู่นั้นเกิดการเสียหาย ประตูกำลังจะปิดล็อกอัตโนมัติ เมดก็ติดอยู่ด้านใน สโนว์พยายามหาอะไรมางัดประตู เมดก็พูดซ้ำๆกับเอมิลี่ว่า อยู่เนียน สตูทูบู สีเขียว ล็อกเกอร์ ดาระบาย ได้โปรดกระเป๋า ฉันเห็นคุณ ฉันเห็นอนาคตคุณ แล้วเมดก็แข็งตาย ทางด้านสกอตก็ได้รับรายงานว่าสาเหตุที่ MS-1 พุ่งชนสถานีอวกาศ เพราะมันเริ่มหลุดวงโคจร เพราะไม่มีช่างเทคนิควงโคจรคอยควบคุม 8 ชั่วโมงมันจะพุ่งชนโลก ด้านสโนว์ก็พาเอมิลี่มาถึงยานลี้ภัย แต่ปรากฏว่ามันมีที่นั่งเดียว เขาจึงบอกให้เอมิลี่ไปก่อน เขาจะตามไปกับยานอีกลำ และสโนว์ก็มานั่งดูยานของเอมิลี่ที่ออกไป เพราะจริงๆแล้วยานลี้ภัยมีแค่ลำเดียวเท่านั้น แต่แล้วเอมิลี่ก็โผล่มา เธอรู้ว่าไม่มียานอีกลำ และยังบอกอีกว่าถ้าเธออยู่ที่นี่ตัวประกันทั้งหมดอาจจะรอด เพราะพ่อของเธอจะไม่สั่งโจมตีที่นี่แน่นอน และเธอต้องการให้สโนว์ไปช่วยทุกคน แต่แล้วไอ้หมาบ้าวิปริตไฮเดลก็ส่งสัญญาณภาพไปทั่วยาน มันจะฆ่าตัวประกันในทุกๆ3วินาที ถ้าเอมิลี่ไม่ยอมออกมา แล้วมันก็ฆ่าตัวประกันคนแรกจริงๆ ทำให้เอมิลี่ไม่มีทางเลือก เธอยอมบอกว่าตอนนี้เธออยู่ที่ชั้น3 แต่เมื่อมันรู้ที่อยู่ของเอมิลี่ มันก็ลงมือฆ่าตัวประกันทั้งหมดทันที สโนว์กับเอมิลี่ก็มาเจอกับห้องห้องหนึ่งที่มีร่องรอยการทดลองกับร่างกายของนักโทษ ใช้นักโทษเป็นหนูทดลอง พวกเขาจึงรู้ว่าพวกตัวประกันบนยานไม่ได้ใส่ซื่ออย่างที่เธอคิด และว่าเล็กกับพวกก็โผล่มาด้านหลังของสโนว์พอดี สโนว์พยายามต่อสู้จนพลัดตกลงไปด้านล่างและหมดสติ ทุกคนก็เข้าใจว่าสโนว์ตายแล้ว อเล็กจึงจับตัวเอมิลี่มาที่ห้องควบคุมและพบว่าไฮเดลฆ่าตัวประกันไปจนหมด อเล็กโมโหมากจึงตบหน้าไฮเดลไป และบอกให้ลูกน้องเปิดระบบการสื่อสาร เมื่อระบบเปิดแฮร์รี่ก็ติดต่อกับสโนว์ได้อีกครั้ง แฮร์รี่ถามถึงเมดและของที่หายไป สโนว์จึงบอกว่ามันล้มเหลว แฮร์รี่ก็บอกว่าเพราะ MS-1 กำลังจะโหม่งโลก ให้ไปที่ท่าจอดยานหมายเลข9และใส่ชุดอวกาศวิศวกรโดดออกมาแล้วจะส่งคนไปรับ ทางด้านสกอตก็บอกอเล็กว่า MS-1 กำลังหลุดวงโคจร ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปไม่งั้นจะสั่งจู่โจม แต่อเล็กให้เอมิลี่บอกกับพ่อของเธอที่เป็นประธานาธิบดีว่าให้ยกเลิกปฏิบัติการ ไม่งั้นเขาจะยกเธอให้กับเจ้าวิปริตไฮเดล แต่เอมิลี่ยอมสละตัวเองและบอกให้ถล่มที่นี่ซะ อเล็กโมโหมากและจะส่งเธอให้กับไฮเดล แต่เธอคือทางรอดทางเดียวของเขา เขาจึงเปลี่ยนใจ ตัดภาพมาที่ประธานาธิบดีที่ไม่สามารถตัดใจสั่งจู่โจม MS-1 ได้เพราะลูกสาวของเขาอยู่ที่นั่นด้วยจึงโดนสกอตปลดออกจากตำแหน่งชั่วคราวเพราะเห็นเรื่องส่วนตัวอยู่เหนือความมั่นคงของชาติสกอตสั่งจู่โจม MS-1 เต็มรูปแบบในทันทีทางด้านไฮเดลก็งอแงและไม่พอใจที่อเล็กผิดคำพูดไม่ยอมให้เอมิลี่กับมัน มันจึงใช้มีดเสียบเข้าไปที่ร่างของอเล็กและยิงลูกน้องจนตายกันหมดไฮเดลกำลังจัดการกับเอมิลี่แต่เอมิลี่ก็ขัดขืนมันจึงคิดจะเสียบเอมิลี่อีกคนแต่สโนว์ก็โผล่มาได้ทันเวลาและซัดไฮเดลไปหนึ่งหมัดหงายหลังไปเลยทั้งคู่วิ่งหนีพวกนักโทษไปที่ท่าจอดยานหมายเลข9และใส่ชุดอวกาศกระโดดออกมาจาก MS-1 เวลาเดียวกันยานรบก็ทิ้งระเบิดลงบน MS-1 ได้สำเร็จเกิดการระเบิดขึ้นเศษซากของ MS-1 กระเด็นอย่างไร้ทิศทางและพุ่งเข้าชนชุดของเอมิลี่แรงกระแทกทำให้เธอสลบไปเมื่อทั้งคู่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศสโนว์ก็ปลดชุดอวกาศของทั้งคู่ออกก่อนจะถึงพื้นดินก็ดึงร่มชูชีพพาทั้งคู่ลงพื้นอย่างปลอดภัยเอมิลี่ที่ลืมตาขึ้นก็เห็นสโนว์ที่กำลังถูกจับกุมตัวในทันทีต่อมาเมื่อเอมิลี่ฟื้นขึ้นที่โรงพยาบาลเธอตัดสินใจหนีออกจากที่นั่นและไปตามหากระเป๋าที่หายไปเธอพยายามประติดประต่อคำพูดของเมธยูเนียนสตูทูบูล็อกเกอร์สีเขียวระบายกระเป๋าฉันเห็นเธอฉันเห็นอนาคตเธอแล้วเอมิลี่ก็หากระเป๋าจนพบและไปยังที่เกิดเหตุจึงรู้ว่าที่สกอตเห็นเป็นเงาของสโนว์ในกระจกเท่านั้นเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าแฟรงค์หลังจากนั้นที่ห้องสอบสวนสโนว์ก็บอกแฮร์รี่ว่าเขาเจอกระเป๋าแล้วและนำมันออกมาแฮร์รี่ก็รีบเปิดดูในกระเป๋าปรากฏว่าข้างในว่างเปล่าแต่ทำไมแฮร์รี่ถึงรู้รหัสเปิดกระเป๋าได้ทั้งๆที่ยังไม่มีใครบอกทั้งหมดจึงรู้ว่าแฮร์รี่คือคนที่หักหลังแฟรงค์และสโนว์มาตั้งแต่แรกแฮร์รี่จึงโดนสกอตควบคุมตัวไปสโนว์ก็พ้นจากข้อกล่าวหาจริงๆแล้วสิ่งที่แฟรงค์บอกให้สโนว์เก็บเอาไว้เป็น memory card ที่อยู่ภายในไฟแช็กที่แฟรงค์ให้กับสโนว์ในวันเกิดเหตุนั่นเองสโนว์จึงเก็บมันไว้และปิดทุกอย่างเป็นความลับทางด้านเอมิลี่ก็มาดักรอสโนว์ที่ทางออกและทั้งคู่ก็ได้พูดคุยสานสัมพันธ์กันต่อไปแล้วหนังก็จบลงเท่านี้ละครับทิ้งปริศนาไว้ว่าสโนว์จะทำยังไงกับ memory อันนั้นถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับจะทำยังไงกับมันคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยสิครับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.1 คะแนนถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากแนะนำติชมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ